สวัสดีครับอันนี้เป็นปูม้านะครับ ปูม้าสีน้ำเงินนะครับ อันนี้จะเป็นตัวผู้นะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ถ้าเป็นตัวผู้จะดูตรงนี้ฮะสังเกตตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวเมียจะมีที่ปิดไข่ตรงนี้ครับ ที่ปิดไข่ตรงนี้จะเต็มท้องตรงนี้นะฮะ อันนี้คือตัวเมีย ถ้าตัวผู้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะมีไส้ตรงนี้นะฮะจะมีเหมือนสะดืออยู่ตรงนี้นะครับเขาจะปิดเอาไว้นะครับ นี่ครับ ที่เป็นลักษณะปลายเล็บจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ blue crab นะครับ ภาษาอังกฤษเรียก blue crab เป็นปูสีน้ำเงินนะครับ จะมีมากในน่านน้ำของอ่าวไทยนะครับ ตัวนี้นะฮะนี่ครับ คือตัวผู้นะครับ อันนี้คือจะให้ดูแบบใกล้ชิดนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นปากและตาของเขานะครับ ทานอาหารตรงนี้ครับ จะกินอาหารด้านนี้นะครับสำหรับปูนี่ก็จะกินพวกแพลงก์ตอนบ้าง แล้วก็มีพวกปลานะครับ ที่เขาจับได้เองนะครับ เป็นอาหารนะครับ เราอาจจะมีพวกซากพืชซากสัตว์ที่อยู่ใต้น้ำนะครับซากปลาที่ว่าตายแล้วอะไรเงี้ยเขาก็กินได้นะครับ ก็ถ้าปูอยู่ในน้ำเขาก็จะมีวิธีล่าอาหารของเขานะครับ ปูพวกนี้จะว่ายน้ำเร็วมากนะครับ บางทีเราคิดว่าปูมันจับได้ง่ายไม่ใช่นะฮะปูว่ายน้ำได้เร็วมากครับ วิ่ง จะไม่เห็นนะครับพวกนี้จะหากินใต้ดินนะฮะจะอยู่หน้าดินนะครับ ก็คือนานๆก็จะออกมาขึ้นมาบนบกทีนะครับ นี่ครับ ลักษณะกล้ามจะเป็นกล้ามยาวนะนี่ครับ กล้ามอันนี้ไว้คีบอาหารนะฮะตัวนี้ครับ ไว้คีบอาหารเข้าปากนะครับ ตัวนี้ครับ จะคีบอาหารเข้าปากนี้ฮะก็ปูทั่วไปครับทุกท่านก็ทราบเนาะคีบอาหารเข้าปากแบบนี้ครับปูนี่ครับนี่ครับแต่ว่าอันนี้ก็นี่ยังไม่ตายนะครับ นี่ครับยังไม่ตายเลยนะครับ อันนี้ก็เขาก็จะไปส่งขายนะครับ ให้กับที่ตลาดนะฮะหรือไม่ก็มีชาวบ้านแถวนี้ก็มารับซื้อมั่งบ้างนะฮะแต่ส่วนใหญ่ถ้าได้เยอะๆเขาก็จะส่งพ่อค้าอีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับชุมชนบางเบิดของเรานะครับ นี่ครับก็จะได้เขาจะปลดออกจากอวนนี้แล้วก็จะมาได้อย่างเงี้ยใส่ตะกร้ากันนะฮะนี่แบบนี้ครับ แบบนี้นะฮะนี่ครับเป็นตะกร้าตะกร้าแล้วก็จะมีคนมารับซื้อนะฮะอันนี้เป็นปูตัวเมียนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ตัวเมีย นี่แหละครับตัวเมียนะฮะนี่ฮะจะมีที่ติดกระดองปิดกระดองนะฮะปิดท้องนะครับ จะมีลักษณะเป็นเหมือนไข่นะฮะนี่ครับ นี่ครับ ให้ดูกันใกล้ๆนะฮะนี่ครับตัวเมียนะครับ นี่ยังเป็นอยู่นะครับ นี่จะมีนี่ครับ บางทีก็จะมีไข่นะครับบางฤดูก็จะมีไข่ ซึ่งทานแล้วก็อร่อยนะครับสำหรับไข่ปูนะครับก็จะมันมากนะครับ ไข่ปูนี่ก็จะมันมากนะฮะแต่ว่า ก็ ไม่อยากให้ทานกันนะเพราะอาจจะอนุรักษ์ไว้นะครับอนุรักษ์ไว้ให้มันได้ขยายพันธุ์นะครับ แต่เมื่อติดมาแล้วก็นั่นแหละครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูตัวที่เป็นไข่นะครับ ไข่รากทรายนะนี่ครับตัวนี้จะมีไข่ด้วยนะครับ ให้ซูมไปดูกันใกล้ๆเลยนะฮะ นี่ครับไข่ปูนะไข่ปูนี่ไปขยายพันธุ์ได้นะครับ แต่ถ้ามันใกล้ๆจะเป็นตัวอ่อนมันจะออกสีดำๆนะครับอันนี้เป็น ก็ยังเป็นไข่เหลืองอยู่นะครับยังออกสีเหลืองๆนะฮะ ซึ่งเขาก็อยู่ในช่วงวางไข่เป็นบางตัวนะครับก็ติดอวนขึ้นมานะฮะ อันนี้ก็ควรที่จะไปอนุรักษ์นะครับคือการไปปล่อยนะฮะเดี๋ยวไม่แน่ใจว่าจะไปปล่อยหรือเปล่าตัวนี้นะครับ แต่ที่หาดบางเบิดก็จะมีที่อนุรักษ์พันธุ์ปูม้านะครับก็คือว่า ผู้ที่เป็นไข่แล้วก็ยังมีชีวิตเป็นๆอยู่นะครับก็จะไปเอาไปปล่อยนะครับ ไปปล่อยเพื่อให้ปูสลัดไข่แล้วก็ จะเอาไปอนุบาลนะครับแล้วก็ปล่อยลงน้ำอีกทีหนึ่งนะฮะ ครับผมตัวนี้เดี๋ยวสักครู่ก็คงจะไปปล่อยนะฮะ พวกที่มีไข่นะครับ นี่ฮะ ตัวเมียนะครับ ตัวผู้นี่ครับ ตัวผู้นี่ตัวโตมากนะ นี่ครับด้านหลังครับจะเป็นลายๆครับ ด้านหลังจะเป็นลาย ครับ ครับผมเกาะทะลุทัวร์ครับ